ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมนายปูนะครับนายปูเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับวันนี้ผมมีสาระดีๆมานำเสนอนะครับวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถนะครับแล้ววันนี้ก็ไม่ได้พาไปดูรถนะครับแต่วันนี้พามาดูของดีที่ควรมีติดรถนะครับผมเราต้องมีอุปกรณ์สำคัญที่ติดรถไว้นะครับนอกจากสิ่งที่ทางโชว์รูมเขาให้มานะครับเป็นเครื่องมือประจำรถนะครับที่เขาให้มาอันนั้นไม่เพียงพอนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ของเราไว้ในยามฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ก็ดีรถมือสองก็ดีนะครับที่เราได้มาเนี่ยเราควรจะมีเครื่องมือเหล่านี้เอาไว้ในรถนะครับผมผมจะพามาดูนะครับ เครื่องมือติดรถที่เขาให้มานะครับในรถป้ายแดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เน้นไปทางด้านของล้อรถในกรณีที่รถยางแตกรถจะต้องเปลี่ยนยางหรืออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเขาจะมีมาให้หรือบางค่ายดีหน่อยก็ให้ครีมมาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นครีมที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับตัวนี้เราก็เก็บเอาไว้นะครับไม่ใช่ว่าทิ้งนะครับเราก็ไว้ในรถอย่างเดิมแต่เราควรจะมีอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้าไปในกรณีเหตุฉุกเฉินต่างๆมันสามารถช่วยเราให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยไม่ว่าจะมีคนมาช่วยหรือไม่มีคนมาช่วยเราก็สามารถดูแลตัวเองได้ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับรู้เรื่องช่างไม่รู้เรื่องช่างก็ทำเองได้นะครับวันนี้ผมพามาดูครับว่าเราควรจะมีอะไรไว้บ้างนะครับอันดับแรกนะครับหนึ่งเลยไขควงครับไขควง หาซื้อที่ว่าเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยก็ได้เพราะเวลาขันจะได้ไม่หัวเสียนะครับแล้วก็หัวของเราก็ไม่เสียด้วยเพราะว่า มันเป็นเครื่องมือที่ดีตัวหนึ่งก็ไม่แพงมากนะครับตัวนี้อย่างที่ผมซื้อใช้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นสแตนเลสหัวเป็นแม่เหล็กนะครับสามารถกลับด้านได้ ได้ทั้งด้านที่เป็นปากแบน นะครับแล้วก็ด้านที่เป็น อ่าหัวแฉกแบบนี้นะครับผมเป็นของยี่ห้ออะไรก็เดี๋ยวดูตามหาเองนะขออนุญาตปิดไว้นะตัวนี้หนึ่งตัวที่ต้องพกไว้อันดับที่สองที่จะต้องมีนะครับผมนี่ครับนี่ครับครีมครับหน้าตาขอให้เป็นแบบนี้นะครับอย่าเป็นแบบอื่นนะครับเพราะว่าเวลาใช้งานในรถเนี่ย พื้นที่ลึกๆควรจะต้องเป็นครีมแบบนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าครีมปากจิ้งจกนะครับปากเขาจะเหมือนจิ้งจก แหลมๆอย่างเงี้ยครับอ่านะครับเอาไว้คีบนะครับเอาไว้คีบตัวนี้ควรจะต้องมีนะแนะนำแต่ไม่ควรใหญ่เกินหนึ่งฝ่ามือนะครับดูฝ่ามือผมแล้วตัวนี้นะควรจะเอาแค่ประมาณเท่านี้พอนะใหญ่ใหญ่ใหญ่โตมโหฬารมันไม่ดีนะครับเอาตัวประมาณนี้พอ นะครับอันดับที่สามที่จะต้องมี ติดรถไว้นะครับหาเป็นประแจที่เป็นปากแหวนแบบนี้นะครับปากแหวนนี่เขาเรียกปากแหวนนะครับถ้าเป็นเป็นแง่งเหมือนก้ามปูเขาเรียกว่าปากตายให้เราหาปากแหวนอย่างนี้ไว้นะครับติดรถไว้ในรถส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรถญี่ปุ่นให้พกตั้งแต่เบอร์แปด เบอร์สิบนะครับเต็มที่เบอร์สิบสองแต่ถ้าเป็นรถยุโรปให้เพิ่มเบอร์คี่เข้าไปครับเบอร์สิบเอ็ดและเบอร์สิบสามนะครับนี่หาซื้อไว้นะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับรถควรจะต้องมีนะครับไม่ช้าก็เร็วทุกท่านต้องได้ใช้นะครับ นะครับตัวที่สี่นะครับผมตัวที่สี่ตัวนี้คืออะไรวะ คัตเตอร์ คัตเตอร์หรือมีดนะครับควรจะมีไว้ในรถสักหนึ่งเล่มเล็กๆก็ได้นะครับไม่ได้ไปแทงใครแต่เรามีไว้ป้องกันตัวก็ได้หรือว่ามีไว้ช่วยเหลือยามฉุกเฉินของเราก็ได้นะครับตัวนี้ใส่ไว้ในกล่องเครื่องมือเลยนะครับของรถตัวนี้ต้องมีนะครับตัวที่สามตัวนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้อย่างที่ผมบอกเป็นประแจตัวนี้ประแจเนกประสงค์นะครับเลื่อนข้างเล็กก็ได้ข้างใหญ่ก็ได้นะครับ ได้ถึงเบอร์ประมาณเท่าไหร่นะอันนี้ถึงได้ประมาณเบอร์สิบสี่เลยสิบสี่ สิบห้าเลยตัวนี้นะพูดง่ายๆพกตัวเดียวก็สามารถใช้ได้หลายเบอร์อันนี้หาซื้อตามสะดวกนะไม่มีก็ไม่ต้องพกนะตัวนี้ไม่ได้ว่าต้องหาเพราะหลักๆก็ที่บอกไปต้องมีเบอร์ตัวนี้แน่นอนยังไงตัวในรถต้องมีตัวนี้นะครับเน้นนะครับต้องมีเลยนะ ครับผมอันดับสุดท้ายตัวนี้เดินหาซื้อได้ตามตลาดนัดก็ได้หรือว่าตามเครื่องมือโฮมโปรก็ได้ก็มีขายนะครับเป็นเครื่องมือวัดไฟนะครับที่เราหาได้ก็คือหน้าหน้าตาหัวจะเป็นแหลมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีที่วัดไฟเสียบเข้าไปเป็นสายไฟแบบนี้ บอกชื่อได้ไหมตามโดโซก็มีหกสิบบาทเองนะไปซื้อได้นะอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ใช้ตอนนี้แต่วันที่จะต้องใช้ถ้าไม่มีควรจะมีติดรถไว้นะคู่นี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้รถปัจจุบันก็จะเป็นฟิวส์ลักษณะนี้หมดแล้วนะครับฟิวส์ไมโคร ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ย พกไว้นะครับพกไว้ไม่เสียหายซื้อพกไว้สัก สามสี่ ตัวก็ยังดีนะครับหย่อนใส่กระเป๋าเอาไว้นะครับผมตัวนี้ตัวหนึ่งก็ประมาณไม่เกินห้าบาทสิบบาทบางร้านขายแพงหน่อยก็ยี่สิบ สามสิบแต่ซื้อไว้เถอะครับได้ใช้แน่นอน นะครับผมแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งตัว ไฮไลท์ไฮไลท์ แต่ของผมใช้งานไปเยอะแล้วนะครับเขาเรียกว่ากาวอเนกประสงค์นะครับตัวนี้ผมแนะนำนะหลายท่านนะ ไม่เข้าใจไปดูตามเพจหรือโฮมโปรอะไรก็ดีแล้ว พี ซี เขาเชียร์ให้ซื้อเป็นแบบที่เป็นสอง สองหลอดมาบีบเข้าหากันนะอันนั้นถามว่าดีไหมดีแต่ใช้ฉุกเฉินไม่ได้นะครับเพราะมันแห้งไม่ทันผมแนะนำให้ใช้เป็นดินน้ำมันแบบนี้นะ เป็น อีพ็อกซี่นี่เขาเรียกเขียนว่าซิลิโคน อีพ็อกซี่นะครับเป็นแบบดินน้ำมันสองแท่งนะครับคือเวลาใช้เขาก็เด็ดออกมาเด็ดออกมาแล้วก็บีบบี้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 อย่างเดียวแล้วก็ผสมน้ำนะครับตัวนี้จะสะดวกมากไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีมากนะครับให้ซื้อติดรถไว้แต่ว่าประโยชน์เขาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะอันนี้ก็งบประมาณถ้าจำไม่ผิดผมซื้ออยู่ในโฮมโปรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่มันสามารถอยู่กับเราได้ประมาณ สี่ห้า ปีนะอยู่ในกระเป๋าไม่พังนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทและอีกส่วนหนึ่งที่จะให้พกเลยนะ ตัวนี้ไปหาเก็บมาตามข้างทางหรือที่ไหนก็ได้สายไฟเศษๆอย่างเงี้ย เก็บไว้สัก สองสาม เส้นนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเก็บแค่นี้เอาแค่พอใช้ สองสาม เส้นจะเล็กจะใหญ่ก็ได้นะครับเก็บเอาไว้แค่นี้พอนะครับตรงนี้เป็น เบื้องต้นที่ผมแนะนำว่าจะต้องมีอุปกรณ์ชุดนี้ที่เราหาเองนะครับ นอกเหนือจากที่ศูนย์บริการให้มา คือตัวพวกนี้ให้เราหาพกเอาไว้ในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหน รับรองว่าได้ใช้แน่นอน ถ้าไม่ได้ใช้ไม่ต้องโทรหาผมนะครับ <laughs> ถ้าได้ใช้โทรหาก็ได้ ผมแนะนำพวกนี้เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินที่ดีนะครับ วันหนึ่งถ้าเราเกิดมีความผิดพลาดเกิดขึ้นกับรถ หรือจะต้องจำเป็นจะต้อง service รถ ไม่ว่าด้วยตัวเอง หรือไม่ว่าด้วยการที่มีคนอื่นมาช่วยเหลือ ถ้าเรามีเครื่องมือประมาณนี้ไว้ เขาสามารถช่วยเหลือเราได้ และเราก็สามารถช่วยเหลือตัวเองให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพได้นะครับผมอ่าทีนี้ ผมจะพามาดูว่าในแต่ละตัวเนี่ย อ่ามันทำงานอะไรบ้าง